อันนั้นไม่กี่ปีกอ่ะ
อุ้ยสามสี่ตัวเลยอ่ะโห
อุ้ย ดูดิอุ้ย
ผีเสื้อเต็มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ยิมจะปั่นปั่นจักปั่นจักรยานไปไปหาบัตเตอร์ไฟจัง
อืมไปหา butterfly นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องยิมไปโดมผีเสื้อด้วยการปั่นจักรยานไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกจักรยานกันเลย ครับ
ครับ
ตอนนี้ยิมเลือกจักรยานสีอะไรเนี่ย
สีสีฟ้าจ้ะ
<laughs> โอเค
ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไป
ฝากด้วยนะ
ดู โดมผีเสื้อกันนะครับ
สีฟ้า
ตัวฝาก
ไป ไป
เดี๋ยวกลัวเฮลิคอปเตอร์อาจารย์
โอ้
เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์
โอ้
อาจารย์ดูดิ
เดี๋ยวไหน
ตรงมาทางนี้ โอ้ยรถไฟ นี่ไงรถไฟ
รถไฟ
ตรงไปเลยตรงไปทางนี้กัน
แล้วเด็กๆมันไปไหนกันแล้ววะน่ะ
โอ้
ไปเลย
<laughs> ยิ้มดูอาเต้เดินมา
นู่นโอ้ยสงสารนาเต้
<laughs>
ไปเลยยิ้มไปทางไหน
ไปไปทางไหนก็ไม่รู้นะ
<laughs>
ยิมกลัวเฮลิคอปเตอร์ยิมกลัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ได้ยินได้ยินยิมยิมหล่นลงไปอ่ะ ยิมก็ตามไม่ทันแม่กับกับอาแคทกับอาเต้เลย
โอ้ยยิ้มสาวเจ้าดิ ว่าไงจ๊ะน้องสาว เอาดู
อันนี้แล้ว
ยิ้มบอกดิว่าไงนะน้องสาว
พี่ชนะ
ชอบกันใหญ่เลยปั่นจักรยาน
ยิ้มบ๊ายบายกล้องสิ ยิ้มบ๊ายบายกล้องไอ้แคทสิ
ไม่
บ๊ายบายแล้ว
<laughs>
ไกลนะเนี่ยแคท
ไกลสิ
แคทถ่ายวิวด้วย
อืม
โอ้ this is
ก็ถึงต้องปั่นจักรยาน
ตรงไป
<laughs> ดูป้ายสิ จะมีป้ายบอก
นี่สาวว่ายน้ำได้เหรอ
น่าจะมีนะ ปั่นผิดทางเหรอ
ไป
อะไรนะ
ไม่อยาก
โอ้โหแดด
เปิดเองเลย
ยิ้มถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง <laughs> ขึ้นเนินเอ้ย
โอ้ยร้อน ร้อนร้อนไหม ยิ้มแล้วนะครับ ยิ้มใส่หมวกเพราะว่า
ไปตามทางสีเขียว
ยิ้มก็ใส่หมวกอะยิ้มก็ไม่ร้อนเหมือนกันแล้วเนี่ย
<laughs> ร้อนไหมยิม
ไม่ร้อนเลยอะเพราะว่า
โอ้ยขึ้นเนินอีกแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีผีเสื้อด้วย
เฮ้ยเหนื่อย <laughs> จะถึงแล้วมั้งน่ะ ยิมกำลังจะปั่นไปไหน
มันเราปั่นไปหา ไปหา ไฟ
ไปหา butterfly ไปดูผีเสื้อ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ
นี่ไงเริ่มมีผีเสื้อแล้วครับ
อ่าฮะ
เนี่ยผีเสื้อ
นี่ทางไปดูผีเสื้อ
ไหนผีเสื้อยังมองไม่เห็นอากาศดีมากเลย
โอ้ อากาศดีมากเลย <laughs> โอ้ยทางนี้ดีร่มรื่น
เฮ้ยมันมีน้ำพุ่งออกมาอยู่ตรงนู้นโอ้โห
อืมเอารถเอารถต้นไม้ โอ้ จะถึงแล้ว มีลูกระนาดด้วย
โอเค
โอ้ เวลคัม ทางเข้า จอดข้างหน้านู่นนะเปล่า ไปทางนี้ เร็ว
เย้ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้ทาง นี่จอดตรงนี้ โอ้ ถึงแล้วจ้า โอ้โอ้ <laughs> จอดตรงนี้ ถึงแล้ว
ไปหน่อยมีถุงนี่คืออะไรอ่ะโอ้
ยิ้ม
ถึงแล้
บัตเตอร์ไฟ
ว โดม butterfly ใช่ไหม
ใช่
โอเคไปเลย
เพราะว่ามันหอมมากเลย
เฮ้ยมันหอมเออมันหอมกลิ่นดอกไม้จริง
อืมจะมี
ไปยิม
ไหนบัตเตอร์ไฟอ่ะยังมองไม่เห็นเลย
อ่ะเข้าไปดูสิ
ยิ้มใส่แมสลูก
ใส่แมสแล้ว
ยิ้มใส่แมสก่อนนะครับ
นี่คือ บัตเตอร์ไฟมันอยู่ในกรงอันนั้นน่ะ
อืม จะมีผีเสื้อข้างในเต็มเลยนะ
อืม
ไปดูกันเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวจอดกัน
ต้องใส่แมสก่อนนะ
ไปเลยเย้
ไป
ทางเข้าอยู่ไหน
<laughs> ไปเลย
เฮ้ย ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ ไหนพาเพื่อนๆไปดิ ตรงไหนนู่น
ไปด้วย
ไปเร็วเพื่อนๆเข้าไปเร็ว
ไปด้วย
ทางออกนั่นน่ะ <laughs> ข้างหน้า
ทางออกอ่ะ
มันนี่
อ๋อ นี่ข้างหน้านะครับ
อ๋อนี่ไง
อ๋อจาก
เขาก็จะบอกนี่
หนอนผีเสื้อ
เขามีว่าเขาเขาบอกว่ามีหลายพันธุ์มากเลยนะ
นี่ไง เห็นไหมมีหลายพันเลย
นี่ไงเขาหนอนก็อันนี้
อืม
ใช่เป็นหนอนเป็นหนอนก่อนใช่ไหม
แล้วก็หนอนนี้
แล้วค่อยเป็นอะไรอยู่
นี่นะคะ
แล้วก็กลายเป็น butterfly แบบนี้
โอ้ butterfly ค่ะ
butterfly ไปเราไปดูข้างในกัน โอ้ ดูข้างในกันนะ
หักเลย
พักเลย
หักหัก ว้าว
อ๋อ
ชื่อแล้วนะ
โอ้ข้างในเย็นมาก โอ้ข้างหน้าก็จะมีให้เห็นอย่างนี้นะ มีให้ดูผีเสื้อ มีแมงมุมด้วยนะ อุ้ย
อุ้ย
ทีม มีอะไรเนี่ย
เฮ้ยตั๊กแตนใบตั๊กแตนใบไม้
อันนี้อะไร
ตั๊กแตนใบไม้
ยิ้มนี่คืออะไรครับ
ตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์
อันนี้คือตั๊กแตน
กิ่งใบยักษ์
ดูข้างในกันเลย ยิ้มดูนี่ดิ นี่คืออะไรแมลงทับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ผ้าไหม แมลงทอด
อุ้ยอร่อย
ไปดูข้างในกันต่อ
นี่มีแมลง
บรรยากาศข้างในนะคะ
ดีมานี่
อืม
โอ้นี่ไงเขามีแบบว่า
ผีเสื้อจำลอง
สตาร์ฟไว้หรือเปล่าเขาสตาร์ฟไว้
ไอสตาร์ฟ นี่น่าจะสตาร์ฟไว้
อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เจอดวงด้วย
ผีเสื้อกลางคืนดูดิ
ตัวใหญ่มาก
เจอดวงด้วย
เสื้อกลางคืน
สวยอ่ะ
ไปดูข้างในกัน
นี่ขอพามาดู
เออ
นี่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  อุ้ยดูบอลไฟนี่สิ
ไหน
โอ้เขาเอาตัวจริงมาสตาร์ฟไว้เนี่ย
อ๋อผีเสื้อ
โอ้
เขียวจังเลยอ่ะ
นี่เหรอ โอ
เขาได้ด้วย
้ เราต้องไปทางนู้นเปล่า
มัน นี่แล้วเข้าไปดูผีเสื้อกัน
เสื้อเต็มเลย
โอ้ เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
เฮ้ยดู
โอ้
อย่านะทุกคนเบา
บินเต็มเลย อากาศดีไหมยิ้ม
ไปเลยเด็กๆไปก่อนเลย นี่ไงอะครับ
ยิ้มสวยไหมครับ
โอเคนี่
อยู่ข้างล่างเหรอ
เห็นไหม เห็นไหม
สวยมาก
สวยมากไหนยิ้มพาเพื่อนๆไปดูสิ
เบาๆนะ
เฮ้ยดูดิหัวใจ
ยิ้ม โอ้หัวใจเหรอ
หัวใจ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
โอ้ นี่บินเต็มเลย
เฮ้ยเดียวแบบ
มีจะมีน้ำตกด้วย
อุ้ยดูดิ
เนี่ยเขาอยู่นี่ไง
อืม
เนี่ยเขาอยู่นี่อ่ะ
ไหนยิ้ม
มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไหนดูดิ อืม
สวยมากเลย
อ๋อเขาจะกิน
โอ้เขาให้สับปะรด
สับปะรดกินสับปะรดมันหอมเนาะ
อ้าวทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ดูเขาเกาะบนอันนี้
อุ้ยอยู่นี่
เห็นไหม
นู่นนู่นดูว่าดูข้างบนนู่นสิ
เฮ้ย
เนี่ยอันนี้จับได้
โดมข้างบนนะครับ
ไอ้นี่นี่ว่า
เนี่ยพี่แจ๊คอันนี้จับได้
ฮะ
ไหนจับได้
เขาไม่ โอ้ยเขาบินหนีแล้ว
ไปแล้ว แล้ว
อืม อากาศดี
โอ้
ไปข้างบนกันไหม
แม่ขอขอทำแบบนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
อะไร มันมีแบบทุกครั้งที่วางอยู่ในมืออ่ะ อ๋อ
<laughs>
ขอไปให้วางนะ
นี่ขึ้นบันไดไปข้างบนกันนะ
เราต้องเอาน้ำหวานมา
นะคะห้ามเอาของจริงเอาอ่ะ สวยอ่ะยกเว้นน้ำ
อุ้ย
สวย
ผีเสื้อตาย
ให้ปล่อยมัน
เอาไปเอาไปขโมยสิ
อุ้ยแม่มีน้ำตกด้วย
อืม มีน้ำตกด้วย โอ้ มีทางขึ้นนะ สวยไหมยิม
สวยครับโอ้
สวยมากเลย
ดูดิ
อืม นี่ไง เอาไปแล้ว บินหนีแล้ว
โอ้ ดูนู่นข้างบนนู่นสิ
ข้างบนเต็มเลยเนาะ
ดูมาดูนี่สิ
เห็นไหม เห็นไหมเขาบอกว่าเขาส่งส่งเสียงดังแล้วเขาจะให้เราเห็น
อ๋องดเสียงเสียงดังนะ เดี๋ยวผีเสื้อตกใจ <laughs> ยิ้ม เขาบอกห้ามเสียงดังนะ
มีจระเข้
โอเคไหมครับ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> โอ้ ยิ้ม ดอกไม้สวยไหม สวยมากเลยครับ โอ้
ขอบอกคุณ เดี๋ยวพี่เอาไปมันจะช่วยไป
ยิ้มครับ ดูน้ำตกดิ
ว้าว
น้ำตก ตันเหรอ อ๋อ ตรงนี้ทางตัน
ดาว อุ้ย
อืม
อ๋อไม่ตัง
โอ้ ดูตัวนี้ดิ
ว้าว
นี่ยิ้ม ตัวเนี้ย เห็นไหม
เอ้ยเอ้ยแม่มาดูสิ
นี่เห็นไหมแค่ดูตัวนั้นดิสีเหลืองเห็นนะ
แม่ครับ
ข้างล่างอ่ะ
ไหน
แม่ดู
เนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยดูดิ
อุ้ยดูดิแคท
อันนั้นไม่กี่ปีกอ่ะ
อุ้ยสามสี่ตัวเลยอ่ะโอ้
อุ้ย
ผีเสื้อเต็มเลย
อุ้ยเขาบอกดูดิ
อุ้ยดูดิโอ้
อุ้ย
อุ้ย แคทเนี่ย
จับมาจากไหน
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะดูดิ
อืม
แม่ครับแม่ตรงนี้ก็มีด้วยนะ
โอ้ ยครับ โอ้ยยังเห็นไหมอ่ะตัวเบลเลอร์เลย
นี่ไงพี่โย
โอ
เต็มเล้ย
เขาก็คงจะศึกษามาเนาะว่าผีเสื้อแบบนี้
อืม
อยู่ในอากาศแบบนี้ อยู่ในกับต้นไม้แบบนี้ดูดิ
อืม
อย่างผีเสื้อพวกนี้จะเกาะกับ
น้ำตกจะให้อยู่แบบธรรมชาติเลย
ไม่แบบดูผีเสื้อนี้มันจะชอบเกาะต้นไม้เนี่ย
อืม
ดูดิสวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
สวย
โอ้ย
อุ้ยเยี่ยม
บุกป่า <laughs> บุกป่าบุกป่า
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในป่าอเมซอน
อยู่ในป่า อุ้ย มีต้นกล้วย ยิ้มแล้วไปทางไหนครับ
นี่มีทางออกแล้ว
อืม กินเต็มเลยนะ มีปลาด้วย
โอ้
โอ้ไหน
เนี่ยตัวยังใหญ่เลยเนี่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 ย
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยมันตัวสีดำเนี่ย
มองไม่เห็น
อยู่
ยิ้มไหนครับ
อ๋อตกลงไป
อยู่ใต้ขอนไม้อ่ะเนี่ยอยู่ใต้ขอนไม้น่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ไม่เห็นใหญ่เลย
<laughs>
ตัวใหญ่
นี่หู
เนี่ยเป็นหนอน
นี่ไง
พอเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้แล้วก็เป็น
ใช่ป่ะ
เป็นอะไร
ผีเชื่อ
butterfly
บัตเตอร์ไฟ
เป็น butterfly
อืม
เป็นดักแด้เป็นหนอน
ไหนมาดูนี่แล้ว อะไรอะ
ตัวใหญ่ ผีเสื้อตัวใหญ่
ไหน อ๋อผีเสื้อ จะชอบเกาะกับต้นไม้
มีปลาด้วย นู่นอีกน่ะน่ะ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
เต็มเลยเนาะ
นู่นอีกอ่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลย
นั่นไงตัวใหญ่ตัวนึงนู่นอีกนู่น
หนอนเหรอ
ใช่
เขาแอบอยู่หรือเปล่า
นี่
น่าจะใช่มั้ง
ผีเสื้อ
ไหน
ยิ้มนาวาได้ไข่
อืมไข่อะไรอ่ะ
บอกมา
อืม
เดี๋ยวนาวาได้ไข่ผีเสื้อ
นะครับ ยิมอยากมีอะไรนะ
แต่มีหนอนอาคาสอยากมีหนอนจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็กลายเป็นผีเสื้ออยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนาวาไหนนู่นอ่ะไหนอ่ะก็จะใจสีเดือด
โอเคครับ วันนี้ยิมก็ขอลาไปก่อนนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้น้องยิมด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้ยบาย
วู้
เออ ว้าว
Un shuka i taka un shaka ta. Un shuka i taka.